แม้จะคว้าตัวคาเซมิโร่มาได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าตลาดซื้อขายของกองทัพปีศาจแดงก็ยังไม่จบครับ มีข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามกันนะครับว่าถ้าต้องการจะหลุดพ้นจากยุคของแม็กเฟรดจริงๆ ทีมจะยังต้องเสริมมิดฟิลด์เพิ่มอีกไหมแม้ว่าจะได้คาเซมิโร่เข้ามาแล้วครับ หรือจะเป็นการเพิ่มตัวริมเส้นตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ยังไงแล้วติดตามได้ในคลิปนี้ครับกับผีจับยัดครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดย A Team House เนรมิตบ้านมีดีไซน์ในราคาที่จับต้องได้ พิเศษทำนัดกับ A Team House จะแจ้งโค้ดดูบอลกับแนทรับฟรีส่วนลดค่ามัดจำ 10,000 บาท A Team House แบบบ้านตามฝัน งบสร้างตามคุณ สนใจคลิกที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดนะครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวครับ และนี่คือ EP ที่ 59 แล้วนะครับ เรากำลังอยู่ในช่วงของการฉลองครับ หลังจากได้นักเตะรายที่ 4 เข้ามาในซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็ไปตำแหน่งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอคอยกันมานานแสนนานคุณเชื่อไหมฮะ ว่านี่คือมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติ หรือว่า Defensive Midfielder CDM คนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบ 5 ปีต่อจากเนมันยามาติช นั่นคือ คาเซมิโร่ครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ผมว่าเราไปทำความรู้จักกับคาเซมิโร่กันแบบเจาะลึกกันนิดนึงว่า จริงๆแล้วเนี่ย คาเซมิโร่มีจุดเด่นตรงไหนบ้างนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นกราฟนี้มาแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นผมเอามาทวนอีกครั้งให้บางท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ได้มา ดูไปด้วยกันครับว่าจุดเด่นของคาเซมิโร่เป็นอย่างไรบ้าง ที่เห็นนะครับเป็นกราฟสีแดงครับ ที่เป็นเส้นสีแดงที่ยาวขึ้นมานะครับ นั่นคือสถิติตัวเลขของการเล่นเกมรับ คุณจะเห็นว่าความเข้มข้นของการเล่นเกมรับ การเข้าสกัดบอล การอ่านการเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้นะครับ การดักตัดบอลหรือว่าเอาบอลกลับคืนมารวมถึงการป้องกันลูกกลางอากาศ แฟนเพจแฟนช่องครับ คาเซมิโร่ทำได้เกิน 90 คะแนนทั้งนั้นครับ ฉะนั้นสถิติตัวเลขมันชัดเจนครับว่า มิดฟิลด์คนนี้นี่แหละฮะคือกองกลางระดับโลกระดับ World Class แต่ว่าการสกัดบอลการแย่งบอลกลับมา ก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่คาเซมิโร่ทำได้นะครับ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่เทคนิคสูงอยู่แล้ว ถ้าคุณไปดูกราฟสีเขียว คุณจะเห็นได้ครับว่าเขามี สถิติที่ดีครับในการเชื่อมเกมในการทำให้ทีมเนี่ยรักษาเปอร์เซ็นต์การครองบอลเอาไว้ได้ รวมถึงการจ่ายบอลขึ้นหน้า ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติของ playmaker หรือว่าคนที่สร้างเกมขึ้นไป ซึ่งแน่นอนครับ คาเซมิโร่ไม่ใช่ playmaker แต่ว่าเขาก็มีสถิติในการจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ประมาณหนึ่งครับ ที่ 68 ถามว่า 68 เนี่ยแปลว่าเขาเป็นคนที่จ่ายบอลแย่หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ ถูก จับมาทำสถิติในตอนที่เขาเนี่ยเล่นร่วมกับลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสซึ่งแน่นอนนะครับว่า 2 คนนี้จ่ายบอลขึ้นหน้าในจำนวนตัวเลขที่มากกว่าตัวคาเซมิโร่เองอยู่แล้วนะครับ ขณะที่การยิงประตูก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ 70 up นะครับ ก็เป็นมิดฟิลด์ที่ถ้ามีโอกาส จำเป็นจะต้อง เติมไปยิงประตูเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันแม้ว่ามิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยจุดเด่นของเขาก็จะไม่ใช่การทำประตูอยู่แล้วก็ตามนะครับ ถ้าคุณมาดูอีกหนึ่งชาร์ตนะครับที่เป็นชาร์ตที่เกี่ยวข้องกับสไตล์การเล่นเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าคาเซมิโร่เกิดมาเพื่อเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจริงๆครับ เพราะว่าถ้าดูจากกราฟนี้คุณจะเห็นว่าสถิติของการเล่นเป็นกลางรับ นะครับของเขาเนี่ยที่ทำได้ดีจากกราฟเมื่อสักครู่ทำให้เรตติ้งคะแนน ranking ของการเป็นกลางรับของเขาเนี่ย เกือบจะถึง 100 คะแนนครับ แล้วในส่วนของ ball winner นะครับหรือว่านักเตะที่สามารถแย่งบอลกลับคืนมาให้ทีมได้นะครับ ส่วนนี้คาเซมิโร่ก็ทำได้ถึง 97 คะแนนด้วยกัน จุดที่อยากจะให้โฟกัสก็คือ Deep Lying Playmaker หรือว่าการสร้างสรรค์เกมจากแนวลึก โอเคครับ ตำแหน่งของคาเซมิโร่ที่เราบอกไปก็คือกลางรับ แต่ว่าเขาก็สามารถสร้างสรรค์เกมจากแนวลึก หรือว่า ทำบทบาท Deep Lying Playmaker จำเป็น ด้วยคะแนน 77 ครับ ฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อคาเซมิโร่ต้องยืนต่ำ อยู่หน้าแผง back four แล้วก็ยืนอยู่ด้านหลังแผงมิดฟิลด์คู่กลาง คาเซมิโร่ทำได้ดีทีเดียวครับ ฉะนั้นเนี่ย จริงๆผมว่ากราฟเนี้ย มันแสดงให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ จริงผมเอามาทวนให้เฉยๆแล้วว่า <laughs> เราได้มิดฟิลด์ ระดับโลกขนาดไหนมาร่วมทีมนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนที่เขาอยู่เรอัลมาดริดนะครับ แน่นอนว่าพอมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันก็ต้องมีฟังก์ชันอื่นที่มันจะประกอบให้ นักเตะแต่ละคนทำผลงานได้ดีด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่คาเซมิโร่ก่อนหน้านี้มีวารานมีรามอสอยู่ข้างหลังในยุค รุ่งเรืองของเรอัลมาดริดนะครับ ด้านบนเขาก็มีโครส มีโมดริช มีเบนเซม่า มีโรนัลโด คือทุกองค์ประกอบมันเชื่อมกันทำให้เรอัลมาดริดยุคทองที่มีเขาเป็นกลางตัวรับเนี่ย มัน คือทุกส่วนมันลิงก์กันนะครับทำให้ตัวคาเซมิโร่เปล่งประกายมากๆกับเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่ง พอมาพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ย เอาล่ะ เราก็ต้องมาว่ากันแบบนี้นะครับว่า โอเคคาเซมิโร่ยืนเป็นกลางตัวต่ำผมจำสิ่งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่นเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่ได้ หลายคนไม่อยากเห็นคู่นี้เล่นด้วยกันอีกแล้วนะครับ อยู่ด้วยกันมากับ 4 โค้ชเราเห็นแม็กเฟร็ดยืนคู่กันมานาน โอเคครับ เราอาจจะจำได้นะครับว่าเฟร็ดกับ คาเซมิโร่เคยเล่นด้วยกันกับทีมชาติบราซิล อันนี้เห็นชัดเจนแล้วก็ หลาย ๆ ครั้งก่อนหน้านี้พอเราเห็นเฟร็ดไปเล่นทีมชาติเราก็จะบอกว่า โอ้โหเฟร็ดทำไมเล่นทีมชาติเล่นดีวะ ก็เพราะเขามีคาเซมิโร่รองให้ อ่ะคราวนี้สองคนนี้ได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว ทีนี้อีกคนหนึ่งอีกหนึ่ง ตำแหน่งเนี่ยนะครับ สมมติว่าคาเซมิโร่ยืนต่ำเฟร็ดยืนฟากหนึ่งนะฮะ อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นกลางตัวรุกครับ หรือว่ากลางตัวสร้างสรรค์บอลสุดท้ายแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นคริสเตียนเอริกเซนหรือว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ได้นะครับ หรือบางเกมอาจจะใช้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็สุดแท้แล้วแต่ นะครับ แต่ว่าบางเกมที่สมมุติว่า เราต้องการที่จะ ไม่ใช้เฟร็ดหรืออีกหนึ่งแง่มุมก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ ให้สกอตแม็กทูมิเน่เหนื่อยมากขึ้นในการแย่งตำแหน่งตัวจริง เราอาจจะจำเป็นต้องมีมิดฟิลด์อีกคนเข้ามาหรือเปล่า นี่คือคำถามครับ เพราะว่าจุดที่น่าสนใจนะครับ คือถ้าคุณแยกมิดฟิลด์3คนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเราจะพูดถึงในระบบ 4-3-3 นะครับ เอามาแบ่งฟังก์ชันกัน เราจะมีคนหนึ่งที่เป็นกลางตัวรับชัดเจนหน้าที่ทุกอย่างในคาเซมิโร่ครบคงไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ ทีนี้มิดฟิลด์อีกคนหนึ่ง ที่อยู่บนสุดนะ ก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ จะสร้างสรรค์จ่ายบอลสุดท้ายเข้าไปให้เพื่อนจบสกอร์ แต่ ระหว่างกลางที่เล่นเกมรับอย่างเดียวกับกลางที่จ่ายบอลสุดท้ายเนี่ย มันต้องมีตัวเชื่อมอีกคนหนึ่ง ผมเรียกว่า บทบาทเนี่ยนะครับ ผมเรียกว่า ball progressor หรือว่าคนที่ลำเลียงบอลต่อจากกลางรับขึ้นไปด้านบน เพราะว่า คือคาเซมิโร่หลักๆเนี่ยหน้าที่เลยครับ เฝ้า หน้าแผง back four เฝ้าในจังหวะที่ ด้านบน press มามิดฟิลด์เอาไม่อยู่ แล้วเขาเอาอยู่ นี่คือหน้าที่คาเซมิโร่ฉะนั้นบทบาทของกลางตัวรับธรรมชาติง่ายๆ คือเบื้องต้นนะครับ เขาจะไม่ได้ถูกดันขึ้นไปสูงมาก โดยปกติทั่วไป ฉะนั้น ball progressor ครับ หรือว่าคนที่ลำเลียงบอลขึ้นหน้าสำคัญมาก เรากำลังพูดถึง นักเตะที่เรา รอมานาน 3 เดือน ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีทฤษฎีหนึ่ง ที่ จริงๆ มีแฟนเพจแฟนช่องหลายท่านถามผมเข้ามาว่า ถ้าสมมุติว่าได้คาเซมิโร่มาแล้ว ซึ่งก็ได้มาแล้วเนี่ยนะครับ ยังจะได้เฟรงกี้เดยองอยู่หรือเปล่า อันแน่นอนในความเป็นจริงเนี่ยโอกาสมันน้อยมากนะครับ แต่ว่าภาพเนี้ยตรงเนี้ยคือมันเห็นชัดมากจากกราฟนี้ครับว่าถ้าคุณเอาคาเซมิโร่กับเฟรงกี้เดยอง มาเทียบสถิติกันคาเซมิโร่สีฟ้าเฟรงกี้เดยองสีแดง คุณจะเห็นเลยครับว่า เฟรงกี้เดยองจะทำหน้าที่เป็น ball progressor หรือว่าคนที่ลำเลียงบอลขึ้นหน้าได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณดูสถิติสีแดงในการจ่ายบอลนะครับ พาบอลขึ้นหน้าภาษาอังกฤษตามชาร์ตนี่คือ PROG passes 90 หรือว่าการจ่ายบอลขึ้นหน้า นะครับ เฉลี่ยใน 90 นาที หรือว่าถ้าคุณดู เส้น 6 โมงเย็นเลยครับ 6 นาฬิกานะฮะ ตรงกลางเลยจิ้มไปข้างล่าง ตรงๆ SUCC Dribbles 90 นะครับ หรือว่า Progressive Carries PROG Carries อันนี้คือ เข็มนาฬิกา 5 โมงเย็นนะฮะ Success Dribbles Progressive Carries เส้นแทงลงมาตรงกลางตรงๆเลยครับ นี่คือสถิติของการเลี้ยงบอล และพาบอลขึ้นหน้าจากการเลี้ยงบอล ซึ่งคุณจะเห็นว่า เมื่อคุณมีสีฟ้าที่กดดันคู่ต่อสู้แย่งบอลได้ตัดบอลได้ แล้วมีสีแดงที่เลี้ยงบอลขึ้นหน้าได้ดี พาบอลขึ้นหน้าได้เยี่ยม จ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดี มัน perfect ครับ คุณจะมีมิดฟิลด์ตัวรับที่รับโคตรเจ๋งเลย แล้วคุณจะมีมิดฟิลด์ ที่ ลำเลียงบอลพาบอลขึ้นหน้า ได้อย่างฉมังครับ แกะ press จ่ายบอลคมๆ ขึ้นไปด้านบนได้ นี่คือ แฟนตาซีครับ ณ เวลานี้ เพราะว่าพอคุณได้คาเซมิโร่ก็ต้องยอมรับว่าโอกาสได้เฟรงกี้เดยอง มันน้อยมากและผมย้ำนะครับว่า นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่า 4-3-3 ที่มันเติมเต็ม ในเมื่อคุณมี เอริกเซนกับบรูโน่ที่เป็นกลางรุกที่แบบได้รับการยอมรับทั่วยุโรปอยู่แล้วในเวลานี้ โอเคบรูโน่จะฟอร์มตกนะฮะ แต่ว่า ถ้าวันที่เขาฟอร์มดีมันก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว มิดฟิลด์ที่ต้องมาเติมอีกคนนึงอ่ะคุณลองคิดดูนะว่า สมมติว่ามันเป็นสกอตแม็กทูมิเนจุดอ่อนของสกอตแม็กทูมิเนคืออะไรครับ progressive pass จ่ายบอลขึ้นหน้าเขาทำไม่ได้ progressive carries การลำเลียงบอลขึ้นหน้า การเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จ ซึ่งก็รวมถึงการแก้ press ด้วย แม็กทูมิเนบอลแรก first touch ไม่ดีครับ ฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องการมิดฟิลด์ที่มันเป็น ball progressor หรือพาบอลขึ้นหน้าที่มันดีกว่าแม็กทูมิเน ซึ่งผมเอาเดยองมาให้ดูเนี่ย เพื่อยกตัวอย่างเฉยๆว่าการเติมเต็มไอ้สามเหลี่ยมมิดฟิลด์ตัวกลาง ด้วย ball progressor ระดับเดยองเนี่ย มัน ทำให้เราเห็นภาพอะครับว่าจริงๆ โอเคบรูโน่เอริเซนหมุดหนึ่งนะแคซเมโร่หมุดหนึ่งนะ แต่อีกหมุดหนึ่งครับ จุดเนี้ยคือเราอาจจะยังหาตัวที่มัน perfect มากพอยังไม่ได้ครับ ทีนี้ครับตีต่างนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีงบประมาณเหลืออยู่สำหรับการได้ มิดฟิลด์ที่ดีมาอีกคนหนึ่ง สมมตินะฮะ ซึ่งตอนนี้ตลาดนักเตะมันก็ยังไม่จบสักทีเดียว เมื่อกี้เราพูดถึงเดยองแล้ว ซึ่งเดยองมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวเกินไป ผมพาทุกท่านมาดูมิดฟิลด์อีกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีข่าวมานานแล้วแฟนบอลอยากได้ครับ เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช มีคนพูดว่าเซอร์เกย์เนี่ยเป็น complete midfielder หรือว่า midfield ที่ทำได้ทุกอย่างเล่นเกมรับ อาจจะไม่ได้ perfect แต่ก็พอทำได้นะครับ แต่เขาเป็น midfield box to box ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เป็นนักเตะที่ จ่ายบอลยาวก็ได้ นะครับเป็นนักเตะที่ เลี้ยงบอลฝ่าดงมิดฟิลด์คู่ต่อสู้แก้ press ก็ทำได้สอดไปทำประตูก็ทำได้นะครับเมื่อสักครู่ จากกราฟของเฟรงกี้เดยองเราจะเห็นว่าจุดหนึ่งที่เดยองทำได้ดีมากคือการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ ถ้าคุณไปดูกราฟแรกของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชคุณจะเห็นว่า สิ่งที่เซอร์เกย์ทำได้ดีครับอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่า ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับก็คือการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้เส้นสีเขียวนะครับ71นะครับอันนี้คือ วัดตาม percentile หรือนับเป็นคะแนนนั่นแหละครับคือ71นะครับ อิงตาม กลุ่มนะครับก็คือ71คะแนนตัวนี้ก็ถือว่าโอเค อีกจุดนึงทำได้ดีอยู่แล้วก็คือการ สร้างโอกาสในการทำ assist ครับ XA คือโอกาสที่เราจ่ายบอลแล้วเราจะมีโอกาสทำ assist ให้กับทีมได้ หรือว่าการสร้างโอกาสในการจ่ายบอลสุดท้ายเพื่อทำประตูเพราะว่า เซอร์เกย์เป็นนักเตะที่ผมว่าจริงๆเล่นเบอร์10หรือว่าเบอร์8หรือว่า box to box เชิงรุกก็ลงตัวอยู่แล้วแต่จุดหนึ่งที่เขาทำได้ดีคือการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้อันนี้คือจุดแข็งหลักๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งภาพที่ผมจะพามาให้ดูเนี่ยอยากให้พาไปดูอีกจุดนะครับในกราฟของ StatsBomb ในช่วงเวลาประมาณ ถ้าคุณดูภาพนี้เป็นนาฬิกานะฮะ ผมอยากให้คุณเฉียงไปประมาณสักเกือบ 11 โมง คุณจะเห็น COMP long balls ครับหรือว่าการจ่ายบอลยาว การจ่ายบอลยาวนะครับ หรือว่า complete long balls คุณจะเห็นว่านี่คือจุดที่เซอร์เกย์ทำได้ดีทีเดียวนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าใช้ได้ครับกับสถิติการจ่ายบอลยาวที่คะแนน 2.5 หรือว่าเส้นเนี่ยมันลากมาถึงเกือบ กลางๆเลยอะนะครับ ก่อนจะถึงเส้นรอบวงอะอยู่ตรงกลางเลยฉะนั้นเนี่ย ผมสรุปแค่ว่าจุดเด่นของเซอร์เกย์ มันคือการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ซึ่งก็ อาจจะ ไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดที่เฟรงกี้เดยองทำเพราะว่าเฟรงกี้เดยองปกติเนี่ยเขาเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นตรงกลางสนามอยู่แล้วแต่เซอร์เกย์จะสามารถดันไปเล่นด้านบนได้ด้วยเพียงแต่ผมจะบอกว่าอย่างน้อยเทคนิคของเซอร์เกย์นะครับ แล้วก็การจ่ายบอลของเซอร์เกย์ที่จ่ายบอลยาวได้คมเลี้ยงบอลได้ดีผ่านคู่ต่อสู้ได้ มันดีกว่าสกอตแม็กโทมิเน่แน่นอนแล้วก็อาจจะดีกว่าเฟร็ดด้วย ฉะนั้นเนี่ย ผมได้ไลฟ์ไปเมื่อวันศุกร์ตอนที่เฮียวีโกโรมาโน่นะครับ ตอนที่ได้คาเซมิโร่ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผมผมอยากเติมมิดฟิลด์ให้มันเต็มไปเลยไหนๆคุณก็อยากจะหลุดพ้นยุคแม็กเฟรดแล้วอ่ะก็อยากให้มันเติมเต็มด้วย มิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับระดับโลกอยู่แล้วแต่อีกคนหนึ่งคุณควรจะมี ball progresser หรือคนที่พาบอลคืบหน้า ในระดับท็อปของยุโรปเช่นกันซึ่งเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนั้น มีตรงนั้นครับ ในสถานการณ์ที่ดีลของเฟรงกี้เดยอง มันแทบจะเป็นไปได้ยากมากแล้วนะครับ ทำไมเราจะไปลองเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชไม่ได้ล่ะในสถานการณ์ที่ณตอนนี้ก็มีการ สอบถามเบื้องต้นคือมีการติดต่อกับเอเย่นแล้วนะครับสโมสรลาซิโอก็ทราบว่ายูไนเต็ดสนใจแต่ว่า นั่นแหละครับบางทีเวลาที่เหลืออยู่ในตลาด ลองดูสักหน่อยไหม ก็ต้องมาลุ้นกันครับแต่ว่าจากทางข่าวที่มีเข้ามานะครับในช่วง2วันที่ผ่านมาก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ตรงข้ามกับที่ผมคิดเพราะว่ายูไนเต็ดอาจจะปิดดีลตัวริมเส้นเข้ามาอย่างจริงจังนะครับทีนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าผีจับยัดคลิปนี้มันเป็น ความเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับว่าจริงๆผมอยากได้มิดฟิลด์ตัวเข้ามา ให้มันปิดผนึกแผงมิดฟิลด์เลยครับแต่ถ้าเกิดเทนฮากมองว่า สมมติว่าเขาต้องการตัวริมเส้นเข้ามา1คนหรือว่า2คน ก่อนตลาดจะปิดตัวลงแล้วก็มิดฟิลด์ก็พอแค่นี้เขาคงจะมองว่า ถ้าเฟร็ดกับแม็กทูมิเนสลับกันลงโดยที่มีคาเซมิโร่คุมหลังให้ มันก็ พอจะเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่า นั่นแหละครับอย่างไรก็ตามใน ปัญหาระยะยาวผมว่าสุดท้ายยูไนเต็ดก็ต้องหามิดฟิลด์คนเข้ามาเสริมต่อจากคาเซมิโร่อยู่ดีเราต้องการ ball progresser หรือว่าคนที่พาบอลขึ้นไปข้างหน้าจากด้านหลังจากมิดฟิลด์ตัวรับที่มันเจ๋งพอที่จ่ายบอลแม่นๆที่เลี้ยงบอลฝ่า pressing เก่งๆยังไงก็เป็นสิ่งที่เราต้องตามหากันต่อไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับ ถ้าได้ตัวริมเส้นเข้ามามากกว่า1คนหรืออาจจะคนเดียว มันก็ย่อมจะเป็นเรื่องดีของยูไนเต็ดอยู่แล้วเพราะว่าผู้เล่นตัวบน เราก็จะมี squad หรือว่ามี ตัวเลือกที่เลือกได้มากขึ้นครับสมมติแรชฟอร์ดฟอร์มตก ปีกตัวใหม่ก็ น่าจะเข้ามาแทนที่ได้นะครับทั้งหมดคือ EP นี้ของผีจับยัดนะครับแฟนเพจช่องท่านไหนที่รู้สึกว่า เห็นด้วยไหมกับ EP นี้ซึ่งมันความเห็นส่วนตัวผมค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนของ สถิติของเซอร์เกย์เนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยนะครับหรือว่า ทุกท่านโอเคแล้วกับการเสริมริมเส้นท่านชอบคนไหนอยากได้คนไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับพื้นที่คอมเมนต์ก็จะยังเป็นพื้นที่ที่ อบอุ่นของทุกท่านเหมือนเดิมตราบใดก็ตามที่เป็นคอมเมนต์ที่สุภาพแล้วก็สร้างสรรค์นะครับยังไงขอบคุณทุกการติดตาม ในรายการผีจับยัดของเราด้วยนะครับทั้งหมดคือ EP นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณ A Team House แบบบ้านตามฝันงบสร้างตามคุณ